สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มายามตุ่มกบอีกได้อมื้อนี้
พ่อใหญ่นะพาพี่น้องมายามตุ้มกบครับวันนี้เมื่อวานเรามาใส่ไว้ ยามมื้อแลง
ถือบ่ แก่ตัวไม่ตกบ่ เออมีอยู่มีอยู่
อืม
นั่น
จักโตนี่พ่อ
นั่น เบิ่งก่อน
อืม มาแล้วโอ้ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
หัวใหญ่อยู่เด้
ปาดกบใหญ่ โอ้ย
สามบ่
กบใหญ่ครับ
เนี่ยมันนำก่อน
โอ้โห
เบิ่งแป้นนี้
มามามา กบใหญ่
โอ้ย
โอ้ย
ออกเด้ จับจังเบิ่งเป็นหยังล่ะ
<laughs> จับจับมือ อืม
นั่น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 
จับขึ้นมาเบิ่งเนาะ หมู่บ้านบ่ได้มาใส่น้ำเพิ่นครับ
เด้
โอ้ย
นี่เด้
น่ะ เอฟใหญ่
<laughs>
ปาด
ยังอยู่นี่ สาม
รุ่นใหญ่บ่พอ
บ่มีตัวนี่
มามาเดี๋ยวปิดไว้ท่า
ตัวนี้แม่มัน
ปาดมา มา เดี๋ยวปิดไว้ท่าใส่ถุงเฮียง อุ้ยบักเอฟใหญ่ เราได้ไม้ด้วยนี่ ปาด โอ้อันนี้รุ่นน้อย
รุ่นน้อยรุ่นลูกรุ่นลูก
คือ คือ คือเขียดบักคิกแทน
<laughs>
หัวเขียวๆซะละ
ให้ได้สองหลังนี่ เด้
อืม
สาม
ดีสามครับ เอาซี่บนต้นนี้ หลังนี้มีซีครับโอ้
สี่ เด้
ยได้ซีครับ ใส่ยักหลังนี่พอ
ใส่สี่หลัง
ใส่ซีหลัง
แมน เบิด โอ้คิดหลังละตัวกลุ่มละเด้นี่ <laughs> หมานอยู่เด้
มานมานมาน
<coughs>
เดี๋ยวคลิปหน้าจังเอาเบิ่งวิธีใส่ครับบ่ได้มาน้ำเพลินนะเมื่อวานนี้ เรามาใส่ยามมื้อแลงครับ ได้เหยื่อปลาเน่าคือเก่าแหละเฮ็ดคือซุปีเนาะพ่อ
แมน
อู้ ใส่ทางคุณ ใส่ทางบวกทางคุณครับอ้อมบวกเลย เดี๋ยวจังไปเบิ่งอันนี้ยามหลังแรกได้นี่ สดๆเลย อืม
หลังนี่มันนั่นแห่งวิจารแล้วบ่เนาะ ใส่บวกน้อยๆหลังนี่คือบ่ มีหยังบ่
ใส่บวกน้อยว่าซั่น
ใส่บวกน้อยๆนี่มีหยังบ่ โอ้มีอยู่มีอยู่
อืมมีมีหลังนี่จ้ะ
มีอยู่มีอยู่
อุ้ยบ่แม่นตัวใหญ่บ่คือทรง ตึกๆแห้งแท้
<laughs>
<laughs>
สองบ่ สองหรือสาม
เฮ้ยเส
ตัวใหญ่อยู่
อืมเอาออกมาเบิ่ง เอาเบิ่งเอาเบิ่ง น่าตื่นเต้นครับ
<laughs>
เสร็จใส่เสียใส่ตุ่มเนาะ
แมน
นะ แกะเบิ่งเบิ่งน้ำกันยาวๆเลยครับ สดๆเลยคนยามกัน มาตะมาหวดแล้วก็เปิดกล้องได้เลยครับ
สามตัวนี้
สามมูหลังน้อยๆนะ
อัดไว้เนี่ย นี่เด้
อืม
ตัวใหญ่กูมูกันเด้
โอ้ตัวใหญ่กว่าหมู่ ของตุ่มนี่ครับ กบปีนี้อันนี้
นี่แมนมิตรปีนี้เลย
ไปสาม คลิปที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คลิปใหม่เด้อครับคลิปใหม่ล่าสุด และกะช่องใหม่ครับ อัปเดตจากช่องมาดามกบที่เป็นชื่อภาษาไทยเด้อน้ำ
เด้ ได้สาม
อืมเป็นสะออน จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ บ่ได้มาเบิ่งตอนใส่เบิ่งตอนยามก็ยังดี เพราะว่าหมู่บ้านนี่ <laughs> หมู่บ้านนี่ไปใส่แล้วครับถ่ายตอนใส่เบิ่งแล้ว อันนั้นบ่บ่ปานใดอันนั้น บัดมือบ่มันเนาะบ่คาดหวังเด้นี่ บวกนี่บ่คาดหวัง ไปเฮ็ดเมนูสู่เพิ่นเบิ่งบ่พอนี่ ข้าวเช้าเจ้าบ่นี่
มีอะไรได้ล่ะเฮ็ดแน่ไว้ล่ะเฮ็ดแนวกิน
บ่ บ่อมใส่ผักสะไลบ่ คืออยู่เด้
เดี๋ยวหอมก็อ้อม
อืมออมใส่ผักสะไล
ใส่ล่ะ
ลูกน้องอย่าฝ่าไปยามก่อนเด้อนะเด้อ
ยังสองหลัง
อย่าฝ่าไปยามก่อนเด้อ
อืม ใส่สี่หลังยังสอง ไป
กินง่ายๆอ้อมบวก <laughs> อ่ะเบิ่ง นั่นยังมีตัวลงอยู่นี่
เอ้ย
นี่ตัวลงนี่บางอย่างนี่จุ่มลงนี่
จ้า นี่ยังคือกันอ่ะ
บ่เต้น
บัวมีหลังนี่
บ่เต้น
บ่มีหยังหลังนี่
หลังนี้ฟ้าวครับ
อืม
เรือหลังหนึ่งอยู่หู
ยังยัง
เพราะว่าหลังแรกขอบคุณครับหลังแรก ตอนแรกเราถามอยู่สิยามหลังนี้ก่อนหรือยามหลังนั้นก่อน <laughs> ก็เลยบอกเรายามหลังนั้นก่อน ฮะ หลังลามู
หลังสุดท้าย
คือทรงเปียกๆอยู่ด้วยล่ะ
เออมีอยู่มีอยู่
มีตัวหนึ่ง
แมน
มีจักตัวนี่
เดี๋ยวว่าในล่างมันอยู่
คือเห็นเต้นตัวเดียว
ประมาณต้นนึงนี่แหละ มันเต็มตัวเดียวเนี่ย
มันบ่ทรงเต้นหลาย
แต่มันนั่นเต้นใส่กันพวกความว่างเลย
นี่คือหลังแรกเนาะ
เออตัวเดียว
หลังแรกหน่อยก็มูพร้อมเอานี่ <laughs> ขนาดน้อยก็มูพร้อมเลยนะมันมักน้อยๆนี่ครับหลังแรกที่ได้น้อยก็มูพร้อมนะ
เออ จักตัวอะไรอยู่ในถุง
หลังแรกก็ได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดกับตัวนี้โอ้สิได้แปดตัว
อุ้ยรุ่นใหญ่อยู่ด้วยนั่น
เบ
อืมอ่าน
แต่กบปีนี้นะพอดีงาม
มีรุ่นบักเอฟตัวหนึ่งครับอยู่หมองไส้หมองอัน เพิ่นมาอัน เลี้ยงควายนี่ครับ นี่วันห่าง เราเห็นมันโตนลงเราเลยมาใส่ครับ
นี่ดี
ผลงาน เสาร์นี้โอ้ย มันมัน
มื้อนี้หมันอยู่มื้อนี้
มันมันมัน
หมันหลายมื้อนี้เมื่อวานหมันหน่อย
ไปเฮ็ดเมนูสู่เพิ่นเบิ่งเป็นหยังพอ
บ่เป็นหยังเฮ็ดก็ได้
เฮ็ดเนาะออมออมใส่ผักสไลด์ อ่ะ อุ้ยแต่สวรรค์ <laughs> สวรรค์ตัวใหญ่ ไป
สวัสดี
จังไปพอกันเที่ยง ไปเผาออมเนาะพอ
แม่น
เหลืออีกจักบวกอยู่บนนี้ มองไปใส่ <laughs> คือน่าสนใจเถอะ
เหลือบานเนี่ยไกลแล้วพูด
อ่ะ ไปเฮ็ดเมนูครับวันนี้
โอ้ยออกเฮียงกันดีเถอะวะ นี่ สองดอก
ได้เฮ็ดตะไคร้หอม
<laughs> มันทางออกบ่หลายวะ เอาแต่แค่ยางก็พอดำดอกสองดอก
เอาไปปิ้ง ตืมกันก็ซื้อมีเถียงได้อยู่เถียงไม้ครับ ปิ้งกินปิ้งใส่น้ำปลา
นี่ก็ว่าคักประกาศ
ได้ผักสไลด์มากครับ เอามาใส่ออม
ออม
ออมผักสไลด์ใส่กบ
เขาท่า
นี่นะกำลัง อันนี้ เผาแล้วก็ฝักออม
เมียน
สองตัวกับพอแห้งแหละ
เออพอแห้งแล้ว
เอาตัวเอฟกับตัวน้อย
เอฟนี่นะมันมันคัก
ได้นะครับ เฮียพ้นบ่ได้มาน้ำเลย <laughs> เราเห็ดบังขาวหลามอยู่บ้านพุ่น กลับเมื่อนี้ก็จะไปส่งเราไปตลาด ออมกินกับพ่อใหญ่นะครับมื้อนี้ พอดีข้าวเช้าง่ายๆครับ เดี๋ยวสิปิ้งเห็ดอยู่พอดีเราอันนี้แล้ว
เออนี่ไฟกำลังเป็นทานนี่
อืม
ฟักแล้วแล้วก็เอาลงหม้อบานนี่
อืม แบบง่ายๆเลย กับข้าวหากินได้ง่ายๆครับ มือมันได้เด้มือมันหมานเด้ <laughs> ถ้ามือบ่หมานก็ยากเลยครับ
เหมือนหมานมื้อนี้หมานอยู่
มื้อวานนี่
เมื่อวานนี่บ่หมานได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวปิ้งจ่อยก็เลย
แก้ แก้มือ
ก็เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ
แก้มือเมื่อวานนี้ เดี๋ยวหาเบิ่งผักข้าวคั่วก่อน
เอาฟดแล้วบ่
กดแล้วซิมก่อนสุกความละ
เป็นจั่งใด จางหรือเค็ม
จางจังหน่อย
จางบ่
ใส่น้ำปลา
นี่ละแนวแซ่บ ผักสะไลอ้อมใส่หยังก็แซ่บเลยครับ
แมน
มันสิขมอำลำจักหน่อยหนึ่ง
มันพอดีแซ่บ
อ่าอืม ผู้มักกินก็คือยังผมเลยรู้เป็นตาแซ่บเลยแหละ นี่อ่อมกบอ่อมกบ
ว่าอ่อนกบบ่แซ่บมันก็หมดยอดแล้ว
อืม เมนูที่สองครับปิ้งเห็ดตะไคร้ไปก่อน มึงเนี่ยหาเล่นๆไหม นี่ อีมึงเนี่ยจูมได้ตืมกันพอยังมาไปเก็บมาพร้อม โอ้เดี๋ยวปนใหญ่ผมได้นี่มันไม่เล่นๆได้นี่ นี่ อันนี้ปิ้งเห็ดตะไคร้ครับ หลายหนึ่ง หอมๆอันนี้บ่ได้ป่นครับปิ้งแล้วก็อัน ใส่น้ำปลาปิ้งเห็ดตะไคร้น้ำปลาเนี่ยนะกำลังตักอยู่พุ่นครับ พอดีแนวกินเช้า แนวกินเช้ามื้อนี้ อ่อมกบ มาดามกบกินอ่อมกบ <laughs> อ่ะจังไดกะขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไปยามตุ่มกบนำกันมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะครับพี่น้องอยู่มาฮอดจบคลิปเนาะฝากไว้นำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ะข้าวเช้ามื้อนี้มาเด้อครับกินข้าวนำกัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> กินข้าวกับอ่อมกบครับไปจังพ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม อืม อันนี้ พอดีกินหน่อยนึงแบบโอ้งามแถวเนี่ยดอกงามนะพ่อ
แมน
หาไปหามาก็ได้หลายเสย